สวัสดีครับ พบกันกับผมอีกนะครับต๋องฟอร์ดโปรดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาชมรถยนต์ Ford Ranger รุ่น xlt นะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่นเกียร์ออโต้นะครับ ราคาของเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ รุ่นนี้นะครับผมมีนะครับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนลดช่วยดาวน์ให้ลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับว่าผมมาแต่งอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ เริ่มจากด้านบนนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงตัวนี้นะครับ ผมทำเป็นฝากระโปรงทรงฟิตนะครับ มาพร้อมเจ้าแรดสีดำตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะครับผม ตรงกลางจะเป็นสีดำด้านนะครับที่ทำไปนะครับ ชุดหน้าตัวนี้นะครับเป็นชุดหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ตัวกระกระจังหน้าของเขานะครับ ตัวนี้จะเป็นฟอนต์ F O R D นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมไฟ แอล อี ดี สามจุดนะครับ ไฟ แอล อี ดี สีขาวแบบนี้นะครับผม ในส่วนของกันชนนะครับ กันชนตัวนี้ผมทำเป็นกันชนสีดำด้านนะครับ แล้วก็กันแข้งตรงนี้นะครับ ปกติตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับ ว่าจะเป็นสีดำด้านเหมือนตัวกันชน หรือว่าสีเทาสีแดงนะครับ สีบรอนซ์เงินตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับผม ในส่วนของไฟนะครับ ไฟตัวนี้ผมทำเป็นไฟนะครับมัสแตงนะครับ จะมีครีบฉลามนะครับ สามจุดแบบนี้นะครับ พร้อม Daylight นะครับ แล้วก็ Daily Eye นะครับ สีน้ำเงินนะครับ ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ชุดแต่งหน้า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ สัญลักษณ์ของเขาเลยนะครับ ตัวนี้เขาจะมีตัวไฟตัว C แบบนี้มาให้ด้วยนะครับผม ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ถอดออกจากกันชนเดิมนะครับ สามารถใส่กับกันชนนะครับ ชุดแต่ง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ แบบนี้ได้เลยนะครับผม ในส่วนของด้านข้างนะครับ ซุ้มล้อตัวนี้เป็นซุ้มล้อ หก นิ้วนะครับ ซุ้มล้อ หก นิ้วตัวนี้จะมาพร้อมชุดงานนะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนนะครับจากล้อเดิมนะครับ เป็นล้อ สิบหก นิ้วนะครับ แม็ก สิบหก นิ้วนะครับ ตัวนี้ผมใส่ยางให้ลูกค้านะครับ เป็นยางนะครับ Monster เอ ที สอง นะครับ ซีรีส์ยางของเขาจะอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับผม มาพร้อมลายดอกยางนะครับ ลายออฟโรดแบบนี้เลยนะครับผม ในส่วนของชุดครอบนะครับ ชุดครอบตัวนี้ผมได้ใส่นะครับ ติดตั้งเป็นชุดครอบสีดำด้านให้ลูกค้าแบบนี้นะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะครับ ปกตินะครับ รุ่นนี้นะครับ ตัวแก้มข้างของเขาตัวนี้จะเป็นสีโครเมียมนะครับผม เพิ่มสีดำเข้าไปเพิ่มความดุดันความสปอร์ตเข้าไปให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ในส่วนของราวหลังคานะครับราวหลังคาปกตินะครับรุ่น เอ็กซ์ แอล ที นะครับรุ่นนี้จะไม่มีราวหลังคามาให้จากโรงงานนะครับตัวนี้ผมติดตั้งให้ลูกค้าไปนะครับตัวนี้เหมือนกันนะครับเพิ่มความสปอร์ตนะครับผม ราวหลังคาตัวนี้นะครับไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถนะครับตัวนี้เป็นนะครับติดกาว สาม เอ็ม แล้วก็ยิงด้วยซิลิโคนนะครับเพิ่มความแข็งแรงอีกทีหนึ่งนะครับผม ในส่วนของ คิ้วกันศาสตร์นะครับกันศาสตร์ตัวนี้นะครับติดตั้งเพิ่มฟรีให้ลูกค้าเหมือนกันนะครับผม ชุดครอบนะครับเบ้ากันรอยนะครับ เวลาเราสอดนิ้วนะครับพวกนี้ป้องกันรอยได้ตัวนี้ก็ใส่ให้ลูกค้าเหมือนเดิม มาดูในส่วนของลายสติกเกอร์นะครับลายสติกเกอร์นะครับตัวนี้ ผมสามารถออกแบบให้ลูกค้าได้นะครับหรือลูกค้าสามารถออกแบบมาให้ผมนะครับ ทำลายหล่อๆสวยๆแบบนี้เลย ถ้าให้ผมออกแบบให้นะครับของผมจะมีลายมากกว่าห้าสิบลายด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของชิ้นงานนะครับ roll bar เหล็กนะครับ roll bar เหล็กตัวนี้ติดตั้งเพิ่มให้นะครับงานตัวนี้จะเป็นของ Outlander นะครับผมหล่อๆแบบนี้เลยนะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับเหล็กคงทนแข็งแรงนะครับผม ในส่วนของ ฝาท้ายนะครับฝาท้ายตัวนี้นะครับใส่ฝาท้ายครอบเต็มบานนะครับ ฟอนต์เป็น F O R D นะครับตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับ จะมีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับ ในส่วนของนะ กันชนท้ายนะครับผมกันชนท้ายตัวนี้นะครับชิ้นงานเดียวกันเลยครับแบรนด์เดียวกันนะครับเป็น Outlander เป็นกันชนเหล็กแบบนี้นะครับ จะมาพร้อมนะครับ ห่วงนะครับลากจูงสีแดงตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะครับผม แล้วก็ชิ้นงานของเขาตัวนี้จะมีตัว ส่องไฟท้ายนะครับ ส่องกรอบป้ายทะเบียนให้ด้วย ในเรื่องของเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้นะครับถอดออกจาก นะครับ กันชนท้ายเดิมเซ็นเซอร์ของเขาจะมีสี่จุดนะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับชุดแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับที่ผมแต่งให้ลูกค้าไปนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับต๋องฟอร์ดโปรดีนะครับหรือจะโทรหาผมนะครับศูนย์ แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด สาม แปดหรือจะทักไลน์ คิว อาร์ Code นะครับที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ ทักเข้ามาสอบถามเรื่องโปรโมชั่นนะครับผม ก่อนจากกันวันนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับฝากนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ